Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารฮะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของนายพลคนสำคัญนะฮะก็เรียกเป็นมือขวาของฮุนเซนฮะ ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมาดูแลแล้วก็บัญชาการเกี่ยวข้องกับพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชา นายพลคนนี้ครับถือว่าได้กลายเป็นชื่อสำคัญนะฮะในช่วงปฏิบัติการห้าวันแรกครับ ก็มีกระแสข่าวว่า ได้กินไข่ของเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ในขณะที่มีการเข้ามาบัญชาการในพื้นที่บริเวณช่องอานม้า ก็เลยมีการกินไข่เข้าไปแล้วก็เรียกว่าไปหวัน ก็เลยทำให้กระแสข่าวดังกล่าวก็เรียกว่าถูกโจทย์ขานฮะ ในฝ่ายไทยเป็นอย่างมาก จนกระทั่งฝ่ายของกัมพูชานะครับก็ได้มีการออกมาปฏิเสธข่าวบอกว่าโอ้ย ข่าวการตุยของ พลเอกสไลดึกเนี่ยมันไม่เป็นความจริง แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันบีบคั้นฮะเพราะพลเอกสไลดึกเนี่ยนะฮะมีการเข้ามาบัญชาการในพื้นที่การรบแต่ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นครับเกิดอาการเรียกว่าป่วยกระทันหัน จึงได้มีการเข้าไปรับรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับแห่งหนึ่ง แต่ไม่ขอกล่าวว่าที่ไหน ก็คืออาการความดันนะมันขึ้นมาในขณะที่มีการสู้รบ จนเป็นเหตุทำให้ครับฮุนเซนเนี่ยจึงได้มีการแต่งตั้งพลเอกปมเฮงครับขึ้นมาเป็น ตัวแทน ก็เรียกว่าเอานายพลนะที่เรียกว่าซุ่มเงียบๆแล้วกันเอามาเป็นตัวชูโรงครับมาปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชา และตั้งแต่นั้นมาท่านผู้ชมครับพลเอกสไลดึกนะ รองผู้บัญชาการทหารบกนะฮะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามของฝ่ายกัมพูชานะครับ ก็เงียบหายไปจากจอข่าว จนกระทั่งท่านผู้ชมฮะก็มาปรากฏตัวอีกครั้งครับในวันที่ยี่สิบแปด วันนี้เองฮะ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาได้มีการโพสต์ภาพ ก็จะเป็นนายพลนะคนสำคัญของกัมพูชาเนี่ยประมาณสองนาย แล้วก็มาถ่ายรูปฮะพร้อมกับ บุคคลคนหนึ่ง แต่ว่าเรายังไม่สามารถไปสืบค้นได้ว่า บุคคลในภาพนี้ฮะสองคนเนี่ยเป็นใคร แต่ว่าคนที่ใส่แว่นตาเนี่ยเป็นสไลดึกแล้วเขาก็บอกว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพใหม่ ไม่ใช่เป็นภาพ เอ ไอ แล้วก็ไม่ได้เป็นภาพเก่า ถ้าดูจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วท่านผู้ชมครับเหมือนว่าภาพดังกล่าวเนี่ย มันได้มีการถูกถ่ายทำนะครับในสถานที่หนึ่งที่ดูว่าเอ๊ะอาจจะเป็นบังเกอร์ทหารหรือไม่ แล้วก็ดูด้วยว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นฮะ ก็เลยมีการวิเคราะห์ว่าถ้าภาพดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันเป็นภาพใหม่แล้วก็เป็นภาพที่มันปรากฏล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าสไลด์ดึกเนี่ยยังไม่ตุยนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็มาโผล่ฮะในพื้นที่หนึ่งอ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ตั้งทางทหารนะครับเพราะเราสังเกตเห็นว่ามันมีเรื่องของกระสอบสีดำนะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นบังเกอร์เนี่ยก็แปลว่าสไลด์ดึกเนี่ยนะครับอาจจะกลับมายังพื้นที่ ในแนวหน้าครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายกัมพูชาครับก็เลยมีการนำเรื่องนี้ครับมาเสนอแล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยคือข้อเท็จจริงนะแล้วก็ต้องการปฏิเสธข่าวที่มาจากฝ่ายไทยว่า ฝ่ายไทยนั้นมีการปล่อยเรื่องของ fake news ออกมา จนทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับอาจจะเกิดความเข้าใจผิด ท่านผู้ชมครับเมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะครับพลเอกสไลดึกเนี่ยถูกมองว่า เป็นผู้ที่กุมอำนาจครับเขมรแดงเก่าซึ่งเรียกว่าเป็นเส้นหนามของฮุนเซนแล้วกัน แต่ว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าให้ประโยชน์นะให้ประโยชน์กับสไลดึกว่าเฮ้ย ไปอยู่ตรงโน้นเลย ไปอยู่ที่ชายแดนไทยแล้วก็ให้ดินแดนฮะให้พื้นที่ของเขมรเนี่ยให้สไลดึกเข้าไป เป็นเหมือนรางวัลให้แก่สไลดึกว่าเฮ้ยให้สักขนาดนี้แล้วอย่ามาเลื่อยขาอย่ามีการเข้ามาก่อ ปฏิวัติกันแล้วกันก็เรียกว่ากินให้อิ่มฮะและสไลดึกเนี่ยเรียกว่าเป็นมาเฟียท่านผู้ชมครับในพื้นที่ชายแดนไทย ซึ่งเขาก็มีการทำธุรกิจนะกับชาวจีนเทาทั้งหลาย ก็เรียกว่าบางทีก็ให้เช่าก็มีหรือมีการขายพื้นที่ดินนะให้แก่ชาวจีนเทาเหล่านี้ก็มีเรียกว่าสไลดึกเนี่ยร่ำรวยครับแล้วก็มีบ้านพักนะสี่แห่งฮะ บ้านพักเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดพระวิหารท่านผู้ชมครับหลังเนี่ยใหญ่โตเลยหลังจากที่ฮุนเซนเนี่ยก็เรียกว่ามอบอำนาจให้แต่เนื่องมาจากว่าสไลดึกเนี่ยนะครับเขาก็มีโรคประจำตัวนะฮะอยู่สองโรคด้วยกันทีนี้ตอนที่มาบัญชาการเนี่ยนะครับมารบกับไทยเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยโรคมันขึ้นฮะ เมื่อโรคมันขึ้นแล้วเขาก็มีการเข้าไปพักรักษาตัวในช่วงเวลานั้นมันก็มีกระแสข่าวว่าเอ๊ะ จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเวียดนามหรือไม่ เพราะว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือฮะที่มีความทันสมัยแต่มันก็มีแหล่งข่าวที่มาจากกัมพูชาว่าหลังจากที่สไลดึกเนี่ยบัญชาการครับทำให้ ฝ่ายไทยเนี่ยไปยึดพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รอบพระวิหารหรือแม้แต่ภูมะเขือจนทำให้ฮุนเซนเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจก็เลยเด้งฮะสไลดึกแล้วก็มีการตั้งพลเอกปมเฮงขึ้นมาแทน ก็เรียกว่าเป็นกระแสข่าวนะทั้งในแง่ของการเมืองภายในของเขาแล้วก็ในแง่ของสไลดึกเนี่ยป่วยฮะก็นำมาเป็นประเด็นท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ